ครับสวัสดีนะครับ อันนี้เราก็อยู่ที่วัด น้ำอูนนะครับตำบลเมืองลีอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่าน วัดที่ ทาง ช่องอิสระพลังมดของเรานะได้เชิญชวน เอฟ ซี มาร่วมกันสร้างนะครับ ร่วมกันทำขึ้นมา บูรณะบูรณะนะครับนี่ก็ นี่นะฮะ ก็จะมีนี่หอกลองนะครับอันนี้ก็การบูรณะเริ่มต้นจากแม่วันธนานะครับ ตอนนี้สวยงามแล้วนะครับ นะใช้แล้วนะครับ แม่วันธนาและก็เฮียจูนะครับเป็นผู้ออกแบบนะฮะตัวนี้นะฮะ แล้วก็เป็นผู้ เริ่มต้นในการ จ่ายเงินนะครับในการก่อสร้าง อันนี้ อ่า หอหอหลวงปู่ศรีนวลนะครับหอหลวงปู่ศรีนวลนะครับสนับสนุนด้วยยายป้อมศรีชาวไร่นะครับ แล้วก็ เอฟ ซี พลังมดนะครับและคณะศรัทธาวัดน้ำอูนนะฮะ ก็สร้างขึ้นมาโดยยึดแบบจากทางนี้นะฮะจากทางของแม่วัฒนา เพราะว่าจะได้สวยเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำนะฮะ ห้องน้ำจะอยู่ทางนี้ ห้องน้ำนี้ก็ ยึด เริ่มโดยแม่วันธนานะครับห้องน้ำนะครับ นี่นะฮะห้องน้ำก็จะมีห้องน้ำห้องน้ำผู้พิการแล้วก็ห้องน้ำหลายห้องอยู่นะครับนี่ใช้งบจาก การริเริ่มจากแม่วันธนานะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโบสถ์นะครับโบสถ์ โบสถ์นี้ก็ริเริ่มริเริ่ม ในเริ่มในการที่ ต่อต่อเชื่อต่อเติมมาจากเดิมนะจากเดิมก็ทางคณะศรัทธาวัด เขาเขาบูรณะไว้ก่อนแล้วแต่ยังไม่เสร็จสักทีนะครับ ตอนนี้เราก็มาได้ทำมาเรียบร้อยแล้วก็ ตอนยกช่อฟ้าก็ลุงพล ก็มา มาร่วมเป็นประธานในการยกช่อฟ้านะครับ ตอนนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม สวยงามมากนะครับ บูรณะทั้งภายนอกภายในเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ นี่นะฮะ ระบบไฟระบบ ระบบไฟระบบอะไรก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่าประตูเห็นไหมประตูก็สวยนะครับประตูประตูโบสถ์ก็สวยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็มันยังขาดอยู่นิดหนึ่งนะยังขาดอยู่นิดนึงแต่ว่า ก็คงจะต้องค่อยๆทำไปนะก็คือ ขาดบานหน้าต่างนะครับ บานหน้าต่างของโบสถ์มันยังเป็นของเก่าอยู่นะฮะ อย่างซุ้มเนี่ยซุ้มนี้ก็คือได้ได้ได้การบูรณะจากการที่เราทำกฐินมานะครับ อ่าก็คือเขาทำไว้ก่อนแล้วแต่ว่าเงินยัง ไม่ได้จ่ายนะพอเราทาง ทางพวกเราได้ทำกฐินมาก็เลยมีเงิน มาจ่ายค่าทำ ค่าทำเอ่อหน้าต่างโบสถ์ซุ้มประตูซุ้มหน้าต่างอะไรเงี้ย นี่นะฮะถ้า ถ้าท่านไหนอยากมีจิตศรัทธาอยากจะ สร้างบานหน้าต่างให้นะฮะสวยงามนะ <laughs> ก็ ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวอิสระจะ อันนี้ให้กับทางวัดแจ้งทางวัดให้นะฮะ ด้านหลังตอนนี้สวยงามหมดแล้วนะครับ นี่นะฮะซุ้มประตูนะฮะซุ้มประตูซุ้มหน้าต่างนะครับ ก็คือทุกอย่างตอนนี้ก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ขาดอย่างเดียวคือบานหน้าต่างมันเก่านะฮะประมาณ น่าจะสี่สิบปีได้แล้วนะตั้งแต่ผมประมาณอายุ ประมาณอายุเอ่อเท่าไหร่อ่ะสิบขวบมั้ง ประมาณสิบขวบปสี่ปห้านะ เนี่ยแล้วก็ถ้าได้ทำแบบนี้นะก็น่าจะสวยงามนะครับแต่ว่า มันก็ต้องใช้งบประมาณนะเนาะตอนนี้มันก็ ตอนนี้ก็คือทำได้แค่ตรงนี้นะครับยังไม่มีงบประมาณในการทำ นะฮะ ภายในภายในโบสถ์นะครับ ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็น ช่อฟ้าบรรยากาศมันก็เป็นเดิมๆอยู่นะฮะ แต่กุฏิยังกุฏิยังไม่ได้ทำนะครับบูรณะเพราะว่ามันต้องใช้งบประมาณเยอะ ก็ยังไม่ทำนะ ค่อยๆหาไป อนาคตเผื่อ มีศรัทธาที่ไหนที่ใครถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอะไรรางวัลใหญ่ๆอะไรเงี้ย ก็จะได้ มาทำให้ <laughs> ตัวเอา อยู่ก่อน อ่ามาอวยพรเฮอ เอฟ ซี สักหน่อยเหรอ อวยพรปีใหม่เฮอ เอฟ ซี สักหน่อยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ ให้หลวงพี่ เจ้าเอา ตอนนี้จะเป็นเจ้าอาวาสแล้วเนาะ ตอนนี้จะเป็นเจ้าอาวาสแล้วนะครับ นี่นะครับบรรยากาศของวัดนะครับ รอบๆบรรยากาศของวัด อ่า
บอกแกแล้ว
ฮะ ตอนนี้ จากตอนวันนั้นที่เรามากันก็ทรุดโทรมมากนะครับเพราะตอนนี้ก็สวยงามนะ วัดก็น่า น่าเอ่อน่าเข้ามาทำบุญน่ารื่นรมย์แล้วนะครับ เมื่อก่อนก็ เมื่อก่อนก็ไม่นั่นเนาะแต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับ สวยงามแล้วขาดอยู่นิดเดียว แต่บูรณะกุฏิมันต้องทำทำเยอะ ใช้เงินเยอะ ต้องรอศรัทธาเขาทำบุญใหญ่ๆกันก่อนนะ ตอนนี้ยังเราได้แค่นี้ก่อนก็โอเคแล้วนะครับก็สวยงามแล้วนะฮะ เห็นไหม ศาลาที่เราทำอยู่สองหลังนะหอกลองกับ ศาลาหลวงปู่นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูศาลาหลวงปู่ศาลาเก่านะศาลาเก่ายังไม่รื้อนะฮะยังไม่รื้อเมื่อกี้ลืมให้ดูนะ อันนี้ก็คือ นี่คือศาลาใหม่ ที่เราทำศรัทธา ศรัทธา บุญใหญ่จากยายป้อมพลังมดนะครับ ยายป้อมสีชาวไร่นะหลวงปู่สาธุหลวงปู่ศรีนวลนะครับเจ้าอาวาส นี่คือศาลาเก่านะฮะ ศาลาเก่า <laughs> ยัง ยังไม่ได้สร้างนะ ยังไม่ได้รื้อนะฮะศาลาเก่าของหลวงปู่นะฮะเนี่ย นี่นะฮะ <laughs> ตอนแต่ก่อนนี้หลวงปู่จะ พำนักอยู่ที่นี่นะฮะ <laughs> เมื่อก่อนนะหลวงปู่พำนักอยู่ที่นี่นะ ตอนนี้ก็พอได้ทำใหม่แล้วก็โอเคแล้วนะครับ เนี่ย เจริญรุ่งเรืองมานะ อ่ะพอดีเลยนะ หลวงพี่หลวงพี่ หลวงพี่เตี่ยมหลวงพี่เตี่ยมหลวงปู่เตี่ยมหลวงพี่เตี่ยม อ่ะ นมัสการครับหลวงพี่ อ่ะ อาช่วยอวยพรปีใหม่ให้กับเอ่อ เอฟ ซี หน่อยครับ
ก่อนอื่นก็ขอเจริญพรกับคณะ เอฟ ซี ทุกคน ก็ขอสวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทางอาตมาภาพเองก็ขอ <coughs> อวยพรให้กับคณะ เอฟ ซี ทุกคน ขอให้จงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนา สิ่งใดก็ขอให้สมได้สมดังปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ ขอให้เจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งยิ่งกันขึ้นไปทุกผู้ทุกคนด้วยเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ